สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ห่างหายกันไปหนึ่งงวดนะคะ เพราะว่าแอดติดภารกิจต้องไปดูแลคนป่วยค่ะ วันนี้กลับมาเล่าความฝันเพื่อหาตัวเลขแนวทางในการเสี่ยงโชคกันต่อในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ ความฝันแรกที่จะเล่าเป็นฝันของผู้ชายค่ะ ฝันถึงพ่อตาที่เสียไปนานแล้วมาหาที่บ้าน ผู้ฝันถามพ่อว่าเสียไปแล้วไม่ใช่หรอ พ่อก็บอกว่ากูก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอก พูดเสร็จก็ยื่นห่อผ้าให้สองห่อ บอกว่าถูกหวยได้เงินเป็นล้านก็เลยจะเอาเงินมาให้ พอผู้ฝันเปิดดูในห่อผ้าเห็นเป็นเงินโบราณ แล้วก็มีตัวเลขอยู่ในถุงแรกค่ะ ถุงแรกนั้นเห็นเป็นเลขหนึ่งเจ็ดสอง เปิดดูอีกห่อก็มีเงินเหมือนกัน แล้วก็เห็นกระดาษเขียนเลขเอาไว้เป็นเลขสี่แปด พ่อตาของผู้เล่าเสียเมื่อตอนอายุ แปดสิบเก้า ปีค่ะ ฝันที่สองผู้ชายฝันนะคะ ฝันว่าพาแม่นั่งรถตู้ แม่อ้วกก็เลยเอาถุงรองใส่ให้อ้วก แต่อ้วกก็เลอะมือเลอะถุงเต็มไปหมด ผู้ฝันก็เลยอุ้มแม่ลงมาข้างล่าง พอลงมาข้างล่างก็อึราดแล้วก็เลอะขาผู้ฝันอีก แม่ของผู้ฝันเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ในฝันก็ให้พี่สาวมาล้างก้นให้แม่ ตอนอุ้มแม่ลงมาเห็นเลขที่ติดอยู่ข้างรถเป็นเลข ห้าสามแปด ขีดเก้าศูนย์ ค่ะ ฝันที่สามนะคะ เป็นคุณตาฝัน ฝันว่ามีผีมาหาสองตน เป็นผู้หญิงทั้งหมดนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นผีแม่ลูกกัน อีกคนสาว อีกคนแก่ มาหาแล้วก็บอกว่ามีของดีมาฝาก จากนั้นก็เขียนเลขใส่ดินให้ เห็นเป็นตัวเลขหนึ่งหนึ่งสี่ ฝันที่สี่ ผู้หญิงฝันค่ะ ฝันว่ามีชาวบ้านพาไปเก็บของป่า ก่อนเข้าป่าก็มีการทำพิธีเปิดป่าก่อน จากนั้นก็มีลุงคนหนึ่งเดินมาบอกว่า ให้เดินตรงอย่างเดียวนะ ห้ามเลี้ยวขวา เพราะว่ามีแต่หลุมศพ พอเก็บของป่าเสร็จ ก็เดินออกมาดูที่ฝังศพ เห็นเป็นกองดินพูนขึ้นมากองเล็กๆ เขาบอกว่าเป็นการเอากระดูกมาฝังเอาไว้ จากนั้นก็มีการปักป้ายชื่อเอาไว้เต็มไปหมด ผู้ฝันเห็นป้ายหนึ่ง เขียนเอาไว้ว่าเศรษฐีคนใหม่ เก้าแปดศูนย์ เขียนเป็นตัวหนังสือสีแดงเลยค่ะ ฝันที่ห้า ผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่าไปตลาดซื้อของ จอดรถเอาไว้หน้าตลาด เดินไปซื้อของเสร็จก็หอบของมาไว้ที่ท้ายรถก่อน แล้วก็เดินเข้าตลาดไปอีกรอบนึง ทีนี้กลับมาก็หารถไม่เจอ หายไปหมดทั้งของทั้งรถ ผู้ฝันก็เสียใจร้องตะโกนโวยวายถามหารถไปทั่ว ทะเบียนรถที่หายคือ สี่สองศูนย์เจ็ด ค่ะ ฝันที่หกผู้หญิงฝันค่ะ ฝันว่าคนรู้จักขับรถตกน้ำเสียชีวิต เลขทะเบียนรถคือ แปดสามเจ็ดแปด คนที่ฝันถึงเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ฝันที่เจ็ดผู้หญิงฝันว่าได้ขี่รถพี่สาว ฝันซ้ำอยู่สามครั้งในคืนเดียว ทะเบียนรถของพี่คือ สองห้าสามหก ฝันที่แปดผู้หญิงฝันว่าพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกเลขค่ะ ผู้ฝันเล่าว่าไปนา แล้วก็ได้ยินเสียงพ่อเรียก บอกว่าให้ซื้อเลขเอาไว้หน่อยนะ สี่สองแปด ได้ยินแต่เสียงนะคะ ไม่เห็นตัว อายุพ่อตอนเสียคือ หกสิบสี่ ปี ฝันที่เก้าผู้หญิงฝันค่ะ ฝันว่าไปนั่งเล่นที่บ้านญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหก แล้วก็มีผู้ชายอีกคนเดินมาหา เอาสร้อยทองมาคล้องให้ที่คอ แต่พี่ชายบอกว่าอย่าไปเอา มันเป็นทองปลอม พอผู้ฝันเดินกลับมาบ้าน ก็เจอลูกชายลื้อรถมอเตอร์ไซค์ออกจนหมด เหลือแต่โครง ทะเบียนรถที่ถูกลื้อคือ เก้าสองเก้า เลขกุญแจรถ เจ็ดสี่หก ผู้ฝันบอกว่าเวลาฝันถึงรถคันนี้ทีไร ชอบออกเลขกุญแจมากกว่าเลขทะเบียนค่ะ ฝันที่สิบนะคะ ผู้หญิงฝัน ฝันเห็นไฟไหม้โกดังเก็บฟางที่บ้านพี่ชาย บ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับหนึ่ง หมู่สอง แต่ในฝันได้ยินเสียงพนักงานดับเพลิงคุยกันและบอกว่า บ้านเลขที่ที่ถูกไหม้คือ เก้าสิบสามทับหนึ่ง หมู่สี่ ฝันที่สิบเอ็ด ผู้ชายฝัน ฝันว่าคนตายไปแล้วเอาเงินมาให้ ห้าพัน บาท ผู้ฝันบอกว่าไม่เอา แต่เขาก็ยัดเงินใส่มือให้จนได้ จำนวน ห้าพัน บาทค่ะ ฝันที่สิบสอง ผู้หญิงฝันนะคะ ฝันเห็นแฟนเก่า แล้วก็ฝันว่าได้ทำข้อสอบในห้องเรียน เพื่อนตรวจคะแนนให้ได้ สิบสี่ คะแนน เขียนด้วยปากกาสีแดงเลยค่ะ แถมอีกสองฝันก็คือผู้หญิงฝันว่าลูกชายรื้อรถมอเตอร์ไซค์จนพัง ทะเบียนรถที่ถูกรื้อคือ สองศูนย์ศูนย์แปด และอีกคนนะคะ ฝันว่าแฟนจมน้ำเสียชีวิต อายุแฟนคือ สามสิบหก ย่าง สามสิบเจ็ด ปีค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ตัวเลขอาจจะเยอะ เพื่อนๆลองเอาไปเปรียบเทียบกับเลขที่ชอบ หรือเลขฝันของตัวเองดูได้นะคะ ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ แอดรวบรวมมาจากเพจต่างๆที่ลงแชร์กันเอาไว้ ไม่ใช่ฝันของแอดเองนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีตังค์ใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ